สวัสดีค่ะ ยายอิ้ดกำลังจะ ผัดกระเทียมนะคะกับกระเทียมป่าที่ไปเก็บมาค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ วันนี้ใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้ง นี่ค่ะพี่น้อง ขอโทษนะคะ ขยับกล้องนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมป่าค่ะนี่ จะให้ดูนะคะ วัตถุดิบ มีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ มี กระเทียมแล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้ไม่เลี่ยนค่ะ แล้วมีกุ้งสดนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ กระเทียมค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่อิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ที่จะใส่นะคะ เราเริ่มใส่กระเทียมเลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ ดูค่ะ ยายอิ้ดจะใส่ นี่ สงสัยไฟจะไม่ร้อนพอมั้งนี่ นี่ค่ะ ขึ้นอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กระเทียมป่าค่ะ ยายอิ้ดไปเก็บมานะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ นี่ ใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ หอมๆกระเทียม นี่ หอมกระเทียมมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ หอมกระเทียม หอมมากเลยค่ะนี่ ดูค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย กุ้งตัวใหญ่ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่พริกไปหน่อย นี่ จะได้ไม่เลี่ยนนะคะพี่น้องจ๋า นี่ เหยาะน้ำปลานิดค่ะ น้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้องจ๋า อุ้ย หอมค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมป่าที่ไปเก็บมานะคะพี่น้องจ๋า นี่ หอม หอมมากเลยค่ะ โอ้ย หอมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เอ้ย ไม่ หอยนางรมค่ะพี่น้องจ๋า หอยนางรม อันนี้ ซอสหอยนางรมค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ หอมมากเลยค่ะ หอม ยายอิ้ดจะใส่น้ำตาลมาหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ายายอิ้ดไม่กินชูรสค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย น่ากินมาก นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวลองชิมนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บ นี่ค่ะ อร่อยมาก น้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เนี่ย เมนูผัดกุ้งใส่กระเทียมป่าค่ะพี่น้องจ๋า หรือว่าผัดกระเทียมป่าใส่กุ้งค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะพี่น้องจ๋า นี่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เอากระเทียมป่ามาผัดให้ดูกันนะคะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ